เอาเลยครับผมกราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมก็อยู่กับผม KennerX ครับตอนนี้ฮะอยู่กันในเกมนะครับผม Minecraft เหมือนเดิมนะฮะซึ่งตอนนี้ครับผมจะไปนรกกันนะครับผมซึ่งผมจะบอกให้นะครับผมว่าไอ้ Fermented Spider Eye นะครับมันไม่จำเป็นต่อเราครับเพราะว่าเราต้องไปเอา Nether Wart ในการปลูกนะครับซึ่งแม่งโคตรจะบัดซบนะแล้วผมผมเสียเวลาในการแบบทำมาคิดดูดิท่านผู้ชมจิตใจมันทำด้วยอะไรอะแล้วผมเสียเวลาทำมาแล้วมันแบบต้องให้ผมไปหาใหม่แบบว่าแบบแบบเหอะอะไรอย่างเงี้ยแหละโถ่เอ้ยนะฮะต้องร้องโถ่เอ้ยเลยนะไม่งั้นมันไม่ได้นะครับผมต้องอัปเกรดดาบก่อนนะครับแล้วก็เก็บ pickaxe ไว้นะครับเอ้ยไม่เออ iron axe นะครับไม่ใช่ pickaxe นะครับเพื่อที่ตอนนี้ผมจะลงไปนะครับเพื่อไปไอเอา Nether wart นะครับโอเคก่อนอื่นครับเสียดายเกาะเหมือนกันนะเนี่ยเสียดายเกาะถ้างั้นเราผมจะเอาเกาะธรรมดาไปดีปะวะนั่นมันตัวอะไรด้านหลังอื้อหือเจ็ดเคชัดเจนแบบ Full เอช ดี นะฮะเกาะนี้ผมแบบใช้เวลาในการอัปโหลดไออัพอัพไม่ใช่อัปโหลดมานะครับใช้เวลาในการแบบจะเรียกว่าอัปเกรดมันนะแต่จริงๆเราควรจะเอานั้นไปนะแต่ไม่เป็นไรครับเหล็กเราเยอะครับเราบ้านรวยนะโอเคผมจะเอาชุดเกราะธรรมดาไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาตายผมจะไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นะเสียดายแต่ว่าเสียดายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีเหล็กค่อนข้างเยอะนะครับโอเคใส่ชุดไปเลยครับมันบวกหรือเปล่าบวกสองอะไรพวกนี้นะครับได้หมดครับถ้าสดชื่นโอเคแล้วก็ต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของอ่าดาบนะครับผมจะต้องอัปเกรดดาบของผมให้มันมีความแรงทวีคูณนะครับเพราะว่าในการตีเนี่ยคิดว่าคงจะไม่ไหวนะครับถ้าเราเอาไปแค่นี้เอ้ยอันนี้มันนี่ไปเลยจัดไปนะครับสาม lapis นะฮะโอเคได้อะไรมาบ้าง knockback หนึ่งนะครับมันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นการอัปเกรดที่บัดซบมากนะครับโอเคผมลอง test creeper จาก creeper ตัวนี้ก่อนแล้วกันมันใช้การโอ้มันก็ตีนานอยู่นะเฮ้ยไม่โอ้จบแล้วอะไรเนี่ยเราตีไปแล้วมันเซิร์ฟ lag เนี่ยโอ้ตายแล้วมันหลูเป็นรูเลยไม่ใช่เป็นหลูเป็นรูเลยเนี่ยโถ่เอ้ยไปช่างมันครับโอเคครับตอนนี้ผมจะต้องไปลงนรกกันแล้วนะครับเลเวลตั้งสิบแปดนะครับ Let's go my friend โอเค ตอนนี้เราก็มาที่นรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมจะ <coughs> ทำการนะครับผมขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วผมก็รู้วิธีจัดการกับไอตัวสีขาวๆที่มันบินได้แล้วนะครับ เราจะต้องตีไฟที่มันมาไอที่มันพ่นใส่เราครับ กลับไปใส่มันครับ แล้วมันก็จะซีแหงแก่นะครับ ซีม่องเท่งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะหานะครับ ก็คือไอ้ Nether wart นะครับ ซึ่ง เขาบอกว่ามันจะอยู่ในปราสาท Nether นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะหาปราสาท Nether ได้ที่ไหนนะฮะ มาแล้วปากกระโฮอ่ะปากกระโฮปากกระโฮหายไป ให้ตายเด้อ นะครับ ตอนนี้ก็อย่าไปสนใจพวก zombie pig นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ zombie pig เอ้ยไม่เกี่ยวนะครับ เผ็ดเฮ้ยอะไรผมไม่เอาไปละ ผมหัวร้อนแล้ว ผมแบบใช้เวลาการหาตั้งนานนะฮะ สุดท้ายมัน โอ้ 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 my goodness โอ้ โอ้ shit man shit man โอ้ shit อย่าอย่าโอ้ shit การเสียเลือดแบบสายต่อนะ โอเค ผมจะทำทางไปนะครับ ซึ่ง เอ่อ มี zombie pig นะครับ ซึ่งผมคงจะ ไม่ต้องกลัวมันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ทำร้ายเรานะครับ แล้วก็ผมก็จะไม่ทำร้ายมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่าเทียมกัน นะครับ โอ้ shit get out the way bitch แล้วก็บาสนะครับผมบาสตัวสีเหลืองๆตรงนั้นเห็นท่านผู้ชมเห็นไหมไอ้บาสตรงนั้นนะครับแป๊บนึงนะผมขอ mark แผนที่ก่อนผมไม่อยากไป mark ใกล้ๆนะครับ เอ่อ Nether Nether หนึ่งสองสามแล้วกันนะครับผมพิมพ์อะไรไม่ได้นะ Nether หนึ่งสองสามไปนะครับ โอเค สิ่งที่ผมกลัวอย่างเดียวคือผมกลัวตกนะครับ ซึ่งถ้าบล็อกหายก็คือชิปหายนะครับถ้าบล็อกมันร่วงไป นะครับโอเค zombie pig อย่าไปกลัวครับตอนนี้ สิ่งที่ผมกลัวคือบาสนะครับผมบาสมันจะ แบบโจมตีเราเยอะมากนะครับ โหมันใช่ปราสาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมต้องไปเอานี้เพื่อทำเครื่องปรุงยานะอ้าวแล้วมันร่วงไปอย่างนี้ผมก็ชิบหายดิ ชิบหายแล้ว โอ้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  my god อะไรเนี่ย เอ้ยมันพ่นมาหาเราโอ้โหเกือบตาย โอ้ shit shit แล้วตาย ตายแล้ว อย่างนี้ตายแน่ ผมตายแน่เลยอ่ะเพราะว่ามันพ่นไฟได้อ่ะมันเยอะมากครับ มันเยอะจริงๆนะ ผมไม่ได้โม้ด้วย มันพ่นไฟใส่ผมเว้ย แล้วผมจะจัดการกับมันยังไงเนี่ยตายแล้ว โอ้โหพ่นไฟอย่างนี้ แล้วมันอยู่กันเยอะมากมันเป็นโหมด hard หรือไงเนี่ย มัน what the heck มาก มันเยอะมากจริง เยอะจริง ไอสัตว์กูปิดทางแม่งเลยเฮีย กูไม่ไปไหนละ แม่งอันตรายเกินไป โอ้ชิต แล้วผมจะล่อมันมาไง จริงๆมันต้องมีธนูเนี่ย กินอาหารกัน ผมเลือดน้อยมาก ผมแบบป้องกันตัวเองไม่ได้แล้ว โอ้แล้วมันมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้โห โดนธนูอีก มาย้อย โอ้โห มันไม่จุดไฟแต่ผม มันไม่ มันไม่เดินมาหาผมเลยนะ ผมต้องล่อ skeleton ก่อนละผมใช้บล็อกไปเยอะมากเลยนะ โหมันอยู่กันเยอะมาก ผม ชิบหายแล้วผมพลาดแล้วผมเดินมาเนี่ย ผมพลาดแล้วใช่ไหม ใครก็ได้บอกผมที โอ้มันลอยขึ้นมาแล้ว โปรดเดินมาหาฉันเถอะโอ้โห แล้วมันทำไมมันแบบ แบบมันตียากนะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว จะคงจะต้องตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห แล้ว โอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ ชิบหายแล้ว นี่ตีแม่งเลย เอาชิบหายแล้วมันมาแล้ว มันตัวอะไรวะน่ะ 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 อู้ชิต อู้ชิต โอ้ชิต my friend เอ้าโดนไฟกูอีก โอ้โห เจ็บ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  ชิบหายแล้ว ไม่ได้แล้วผมไม่ได้การแล้วผมต้องวิ่งแล้วครับ โอ้แล้วมันมีตัวอะไรด้วยเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ปราสาทน่าจะอยู่ด้านหน้าครับ ผิดทางจริงด้วย ผิดทาง ผิดทาง วิ่งยาวแล้ว กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว ไอ้ชิบหาย แต่ในครับ น่าจะเป็นปราสาท โอ้ย โดนอะไรเนี่ย โอ้โห กูตายอีกแล้ว โดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห จบแล้ว ชิบหาย กินอาหารก่อน นี่อะไรเนี่ย บ่อลาวาแห่งความพิโรธ เอาชิบหายตักหายไปหมดเลย เอากำ เพื่ออะไรเนี่ย ผมคงจะ โอ้ เจอกล่อง โอ้ my goodness อาหารก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมหวาดเสียวมากเลยนะจริง มานรกทีนึงแบบคือแบบ ไม่ค่อยอยากตายเท่าไหร่นะ แต่มัน มันจะทำไงได้นะฮะ ประเด็นตอนนี้เลยนะคือผมไม่รู้ไงโอ้โหซอมบี้หมู อย่าไปตกใจนะครับอย่าไปร้อนรนกับมันนะครับจริง ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเราจะมาหา Nether นะครับ เฮ้ย โอ้ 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 my god ที่รักจ๊ะ สวัสดีจ้ะ เธอได้ยินเราพูดไหม เอ้าชิบหาย อู้หูตีติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ มันมีเยอะมาก เฮ้ยมันเยอะอะไรวะ จุดเกิดของมึงหรือเปล่าเนี่ย หูยกูฆ่าได้ไงเนี่ย มหัศจรรย์ ผมไปสิบหกอันแล้วกันนะครับ มันมีเยอะมาก นะครับตรงนี้ผมไปกวาดไปหมดเลยแล้วกัน นะครับอันไหนใกล้โตแล้วผมเอาไปหมดอะตอนเนี้ย เหลือไว้บ้างครับ โอเคตอนนี้ตอนนี้เราก็บรรลุเป้าหมายนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขอ mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แอดนะครับผมเป็น สัตว์เขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับผมปราสาทกูเขียนไม่เป็นด้วยปราสาทแม่งอย่างนี้แหละนะครับถูกหรือเปล่าไม่รู้เหี้ยปั๊บไป <laughs> ปราสาท <laughs> กูเขียนกูเขียนได้อย่างมั่วนิ่มเลยนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมขอสำรวจแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเจอของดีนะฮะ มันมีทางขึ้นไปข้างบนด้วย โอเค อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตายแล้วไม่ อย่าให้สิ่งที่ข้าได้มาเสียหายไปเลย หมดแล้วอ่ะผมไม่สามารถอัพเลือดตัวเองได้แล้วนะ ท่านแต่ตอนนี้ผมขอฟาร์มเลือดของตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ โหเมื่อกี้ผมเจอบาสครับถ้าถ้าผมได้บาสมาแล้วผมจะจะเป็นอะไรที่ดีนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมขอรบก่อน นะครับ เย่ เอาไม่ได้บาสเอ้าไอ้ปัดซบเอ้ย เอาทำไมผมไม่ได้บาสวะ เอ้า เอ้า จริงๆมันจะต้องได้แท่งไอ้ นั่นไม่ใช่เหรอ เอาแล้วกูฆ่าสองตัวเพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรกัน เฮ้ยมันมาทำร้ายเราหรือเปล่า มึงมาทำร้ายกูตีนะกูตีนะกูตีจริงด้วยนะกูบอกให้ ตีนะกูโหดนะตอนนี้โหดนะ โหดนะอาหารไม่มีโหดนะ โหดนะมึงตายยากไงวะ นี่มันใครตัวอะไรมันเหมือนมันทำหน้าที่เหมือนกับ ไอตัวนั้นเลยครับ โอเคแล้วมัน drop อะไรอืมมันจะมันจะมีลูกของมันอีก โอ้ shit โอ้ shit โอ้ my god โอ้ no no way no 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 เฮ้ยโอ้ย ตายห่าแล้ว ตีก็ชิบหายนะสิ โอ้โหเกือบตายแล้วผมผมต้องกลับแล้วครับ โอ้นึกว่าจะไปตีโดนมัน เอากินไม่ได้ด้วย ทำซุปได้ไหมเนี่ย ผมต้องทำซุปกินนะตอนเนี้ย ผมจะตายแล้วอะไม่รู้เรื่องมันจะดีเจให้ผมว่านะ ตอนนี้คือผมต้องภาวนานะครับขออย่าให้ไอ้นั่นครับอย่าให้มันแบบ จะได้ไงอย่าให้มันมาฆ่าผมก็พอนะครับ คือตอนนี้ผมแบบวิ่งช้ามากนะครับแล้วเลือดเหลือสองด้วยนะ ถ้าผมตายผมแบบอยากจะร้องไห้มากนะฮะ ใจคอไม่ดีเลยครับทุกคนช่วยเชียร์ให้ผมด้วยนะฮะ กดไลค์นะครับเชียร์ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับจากโอ้โหเกือบตกแล้วกูนะครับ ทุกคนต้องเตือนผมนะครับว่าให้ใจเย็นๆนะครับไม่งั้นเราก็อาจจะซีแง่แก่นะครับผมไม่สนใจแล้วขุดแม่งไปแล้วแล้วกันนะครับกูไม่อยู่แล้วครับกูได้ของมาแล้วครับนั่นก็คือ Nether สุดหล่อนะครับ ไปเลยครับหกสิบกว่าเมตรกูยอมขุดครับผมกูไม่อยู่แล้วครับกูไม่อยากไปเดินเพ่นพ่านอยู่ข้างนอกนั้นนะครับ กูจะเดินไปแล้วครับ ขุดเลยครับเอาชิบหายมันเจอหลุมอะไรโอ้เกือบตกตายไม่ได้ มาดูขุดนะครับ อัปเกรดมากูพังช่างแม่งครับไม่สนใจครับขุดแร่ what the fuck เอาไปครับมีอะไรเอาไปครับตอนนี้แร่มันเยอะเลย นะครับรีบขุดรีบไปครับจังหวะนี้ผมผมอยู่ไม่ได้แล้วครับผมจับใจคอไม่ดีแล้วครับ ขุดทะลุไปแล้วครับตอนนี้โอเคตอนนี้ผมแบบข้อดีของตอนนี้ก็คือผมได้ mark อันนั้นไปแล้วฮะ อาหารน่าจะเอามาเยอะกว่านี้ครับจริงๆแล้วโอเคผมเก็บไว้ก่อน จริงๆอาหารผมควรจะเอามาเยอะกว่านี้นะแต่ว่าคือแบบไม่ได้คิดไง คือคิดว่าเออชุดเกราะของเรานะครับกับดาบของเรานี้จะสู้ได้ นะพูดถึงมันก็สู้ได้แหละนะครับแต่ว่ามันก็ โอ้ my god กูตายนะ ไม่เอาดิกูขุดลงล่างแม่งกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วมันอยู่ก็อยู่ไปกูเดินลงล่างเองก็ได้ อีกสามสิบกว่าเมตรเองอะ เนี่ยแต่กูขุดทำบ้านได้เลยจริงๆทำบ้านสีแดงได้เลย สภาพเนี้ย อู้เจ็บ โอ้โห เลือดเหลือหนึ่งละ เอาฮิว เร็วๆ ขุดพังกันไปข้างหนึ่ง บอกเลย ไม่เอาแล้วก็เลือดเหลือหนึ่งแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห มัน เอ้ย ไม่ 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 ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้ ไปแล้ว อย่าอยู่กู อย่าอยู่กับกูเลย กูมาดี แค่ไปเอาของเฉยๆ เอ้ย โอ้โห ตึกว่าลูกตายกูเอง เจ็ดเค มึงมาเกิดอะไรแถวนี้ กูไปแล้ว ไปแล้ว เร็วๆ เฮ้ย เร็วๆ เร็วๆ ข้ามไป ข้ามประเทศไป เย้ โอ้ พระเจ้าจอร์จ กูนึกว่ากูจะตายแล้ว เลือดเลยหนึ่ง กูรอดมาได้ยังไงเนี่ย โห เฉียดฉิว เฉียดฉิวตะหลิวเกือบหัก ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห แบบ โอ้ ตอนนี้ใจเต้นแรงมากเลย เจ็ดเข้แม่งแบบ โห เกือบตายท่านผู้ชม ไอ้ห่าเอ้ย จะร้องไห้เลย ถ้ากูตายร้องไห้เลยเนี่ย ของยิ่งแบบหายากๆอยู่วิ่งไปอย่างไกลนะ โอ้โห ในที่สุดครับ เราก็รอดมาได้นะครับ เอาหลังจะพกเนื้อไก่ไปสักหนึ่งร้อยอันนะฮะ เน็ตแค่มันแบบไม่มีของกินแล้วอะ นึกภาพคนหิวอาหารแล้วไม่มีของกินอะ เออ จริงๆผมก็มียาฮิวนะ ผมไปตีพ่อมดมาได้ มันไปไหนแล้วว่ายาฮิวเนี่ย ยาฮิวน่าจะอยู่นี่นะครับ เนี่ยผมมียาฮิวนะ แต่ว่านั่นไง ผมไปตีพ่อมดมาได้นะครับ ก็ตอนนี้เก็บพวกของไว้ก่อน เออ ผมเรออัดเลยเนี่ย ได้ถ่านไปด้วยเนี่ย อืม โอเค ไม้ ชึบ ชึบ ลาวานะครับ ชึบ ชึบ โอเคนะครับ โอ้โห ผมขุดจนเกือบมันจะพังอะ ตั้งแต่มันเต็มจนตอนนี้มันจะพังอะ คิดดูดิครับ ไอ้ที่ขุดของผมอะ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นการปลูกนะครับ Nether wart กันนะครับผม ซึ่ง โอ้โห สุดยอด สุดยอด ได้ไหมเนี่ย พอไหม อ่ะ ประมาณเท่านี้แล้วกันครับ เอาโตไวมาก เอาได้แค่อันเดียว เอาไม่เป็นไร รอให้มันโตเต็มที่แล้วกันนะฮะ เป็นไง เราก็ได้ Nether wart มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจาก part ที่แล้วนี้เราไปเอาตาแมงมุมมาทำเพื่อ ไปเอามาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้ามันโตมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ผมลองขุดอันนี้ดูแล้วกัน เออ มันก็ได้อันเดียวนะครับ แสดงว่าอย่างนี้คือยังไม่โตนะฮะ แล้วก็ผมคงจะต้องจำไว้นะครับ โตเป็นแบบไหน โอเค ผมก็ว่าทำไมมันปลูกเร็วนะฮะ ไม่น่าใช่ครับ น่าจะต้องโตกว่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบครับอย่าลืมครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย